สวัสดีครับวันนี้พบกับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับ วันนี้ อีซุซุ ออนิว 2020 นะครับ วันนี้เครื่อง 3,000 นะครับผมมาได้ทำการเปลี่ยนล้อยางร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับ วันนี้จะพามาดูนะครับว่าเปลี่ยนล้ออะไรแล้วยางขนาดเท่าไหร่จะสวยขนาดไหน ไปชมกันเลยครับ
Paul, Jacques, O, Tam, Am, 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 Paul, Jacques, O, Tam, Am, Am,
ครับก็สวัสดีครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับที่เขาได้ทำการเปลี่ยนแม็กร้านเรานะครับเป็นแม็ก RPF1 นะครับงาน Emotion R นะครับคู่ยาง Hero R11 นะครับแก้มขาวอย่างสวยเลยครับ ซีรีส์ยางนะครับ25550 R18 นะครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรี พร้อมจบงบไม่บานปลาย แถมครบนะครับน็อต1ชุดนะครับครอบดุม1คู่ครอบเบรกอีก1คู่นะครับ ตัวนี้พี่เขาได้ทำการก่อนหน้านี้ก็เปลี่ยน ล้อด้านหลังมาเป็นล้อกระทะผ่านะครับพร้อมกับเสริมแหนบใส่ยาง XCD มานะครับวันนี้มาจบที่ร้านเราเป็นยาง1คู่นะครับ แม็กใหม่ยางใหม่1คู่นะครับจัดให้สวยๆเลยครับงาน Emotion R นะครับขอบคุณลูกค้านะครับจากพนัสนิคมนะครับ ใกล้ไกลไม่ใช่ปัญหานะครับพี่เขามาด้วยใจนะครับบอกติดตามเพจมานานแล้วนะครับตัวนี้เป็น อีซุซุ ออนิว 2020 เครื่อง 3,000 นะครับอย่างหล่อเลยครับอย่างหล่อเลยครับเครื่อง 3,000 เดี๋ยวพามาชมด้านหลังนิดหน่อยนะครับพี่เขาใส่ล้ออะไรมาเอ่ย ตัวนี้ก็เป็นกระทะผ่านะครับกระทะผ่า ขอบ 15 นะครับซีรีส์ยางนะครับ22575 R15 นะครับตัวนี้เป็นยางมิชลิน XCD นะครับยางบรรทุกเลยนะครับดอกแน่นๆเลยนะครับ พร้อมกับเสริมแหนบมานะครับเสริมแหนบมานะครับเสริมแหนบมาด้วยกันทั้งหมด13 แผ่นนะครับเสริมแหนบมาทั้งหมด13 แผ่นนะครับ เสริมแหนบ13 แผ่นนะครับ พร้อมกับเปลี่ยนโช้คด้านหลังนะครับ เปลี่ยนโช้ค1คู่แกน20นะครับ อย่างรอเลยครับรถคอก ก็สเต็ปต่อไปนะครับพี่เขาก็จะไปใส่คอกนะครับ คอกซิ่ง ราชบุรีนะครับ เตรียมหล่อเลยนะครับ หัวเดี่ยวคอกซิ่ง คู่หน้า RPF1 Hero R11 ด้านหลัง กระทะผ่าเสริมแหนบพร้อมบรรทุกแน่นอนครับ ก็ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมนะครับ เอาไว้คลิปหน้า มีอะไรดีเด็ดๆ ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีจะมารีวิวให้ท่านชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ